บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ 30 กันยายน 2568 มี 6 ข้อนี้ถูกตัดเงิน 1,130 บาท ดูก่อนพลาดเสียเงิน ล่าสุดครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับสำคัญมากๆ คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้สิทธิ์ในปัจจุบันตอนนี้อยู่หรือเปล่าก็คือ เงินคุณเนี่ยเข้าตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนหรือเปล่า พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับ อยากทราบจากทุกท่านว่าคุณมาดูคลิปนี้เนี่ยคุณใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนหรือเปล่า เพราะว่าคลิปนี้จะมีผลสำคัญต่อตัวคุณมากๆครับ เพราะหากว่าคุณมี 6 ข้อในคลิปนี้ คุณจะถูกตัดเงิน 1,130 บาท และมีวิธีแก้ทั้งหมดในคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยคือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรง หรือว่าคุณจะดูเผื่อคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อยู่นะครับ คุณดูเผื่อเขาเนี่ยเพื่อจะไปเล่าให้เขาฟังต่อนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งสิ้นนะครับ พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับว่าคุณดูบัตรสวัสดิการรัฐมีบัตรสวัสดิการรัฐโดยตรง หรือว่าดูเผื่อคนอื่นเขานะครับ พิมพ์บอกกันมาครับ เริ่มต้นเลยครับที่ข้อที่1ครับ ข้อแรกครับคือการใช้เงินค่าซื้อสินค้าไม่หมดครับ มีเงินเหลือใน 5 ทุ่มของวันที่ 30 กันยายน 2568 จะมีการตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลยครับ เงินจำนวนเงินที่จะตัดเนี่ย ก็คือเงิน 300 บาทนั่นเอง เงิน 300 ตรงนี้เข้าตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนแล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีที่คุณใช้เงิน 300 ตรงนี้ไม่หมด ไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ อาจจะเหลือจำนวน 100 บาท 200 บาท หรืออาจจะไม่เคยใช้ 300 เลยนะครับ เหลือ 300 เต็ม หรืออาจจะเหลือ 20 บาท 30 บาท 50 บาท 5 บาท นะครับ หรือ 10 บาทอะไรแบบนี้ ถ้าคุณเหลือเงินเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ให้หมด เพราะหากคุณไม่ใช้ครับ ในเวลา 5 ทุ่มของ 30 กันยายนจะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย ผมใช้คำว่า 5 ทุ่มในที่นี้เนี่ยมันคือเวลาที่รัฐบอก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยร้านค้าที่คุณไปใช้สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับ บางร้านเนี่ยเขาก็ปิดบ่าย 4 โมงนะครับบ่าย5โมงอย่างเงี้ย6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรแบบนี้ นะน้อยน้อยที่จะเจอร้านนะครับปิด 5 ทุ่มนะครับนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ระหว่างวันเนี่ยต้องใช้ให้หมดแล้วสุดท้ายวันที่ 30 กันยายนเนี่ยต้องคิดแล้วนะครับตอนเช้าตื่นมาต้องคิดแล้วนะครับก่อนเที่ยงคุณต้องหาอะไรซื้อให้หมดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเหลือเงินเท่าไหร่หากเหลือเศษเงินเนี่ยก็ให้ เอาเศษเงินที่ใช้ 5 บาท 10 บาทไปซื้อนะครับแล้วก็สมมุติกรณีของแพงกว่า 5 บาท 10 บาทก็ให้เพิ่มเงินสด นะครับต้องใช้แบบนี้แหละนี่คือวิธีที่จะสามารถทำให้คุณใช้เงินได้หมดเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเงิน 300 ตรงนี้คุณเหลือส่วนใหญ่จะเหลือเป็น ไม่เยอะมากครับเป็นเศษๆแล้วเศษตรงนี้เนี่ยพอเศษตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเศษเหลือก็โดนตัดนะเนี่ยน่าเสียดายครับคนโดนตัดกันตรงนี้รวมๆกันเนี่ยหลายๆเดือนก็เยอะนะนี่ข้อที่1ครับ ข้อที่2ครับใช้เงินค่าก๊าซหุงต้มไม่หมดครับมีเงินเหลือใน 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่30 กันยายน 2568 จะตัดเงินที่เหลือไปหมดเลยครับตรงนี้เนี่ยมีมูลค่าก็คือ80 บาทแต่เขาให้คุณมาแล้ว3เดือนนะครับหากคุณมาในเดือน2เดือนก่อนหน้าเนี่ยคุณไม่ได้ใช้ หรือว่าเดือนก่อนหน้าคุณไม่ได้ใช้เดือนปัจจุบันเดือนตอนนี้กันยายนเนี่ยคุณจะต้องใช้แล้ว80 บาทตรงนี้ต้องหาโอกาสไปใช้ให้ด่วนนะครับเพราะถ้าหากว่าคุณไม่หาโอกาสไปใช้เงินตรงนี้ให้ด่วนเลยเนี่ย ปัญหาที่คุณจะเจอแน่ๆเลยนะสำหรับตรงนี้เนี่ย ก็คือ เงินจะถูกตัด 80 บาทตรงนี้เนี่ยคุณต้องหาร้านก๊าซหุงต้มไปใช้นะครับซึ่งผมก็ก๊าซหุงต้มเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็แพงนะครับ อยากทราบทุกท่านเหมือนกันครับทุกท่านที่ซื้อก๊าซหุงต้มนะในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ก๊าซหุงต้มลูกขนาดประมาณเท่าไหร่คุณซื้อกันราคาเท่าไหร่บ้างก็อยากจะทราบทุกท่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย80 บาทยังไงมันก็ต้องเพิ่มเงินอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอาหารทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วการเพิ่มเงินก๊าซหุงต้มนะครับแล้วได้ส่วนลด80 บาทเนี่ยผมว่าก็เป็น ทางเลือกที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาโอกาสไปใช้เงินตรงนี้ไม่งั้นเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าร้านค้าเนี่ยถึงแม้จะเป็น 5 ทุ่ม 59 นาทีแต่ร้านค้าเขาอาจจะปิดเร็วกว่านั้นทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาอาจจะปิดแล้วก็ได้ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องหาโอกาสไปใช้ก่อน นะครับนี่คือ80 บาทและก้อนที่3ครับคือเงินค่าเดินทางครับไม่หมด มีเงินเหลือครับของ 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่30 กันยายน 2568 จะตัดเงินที่เหลือออกไปหมดเลย อันนี้เนี่ยเยอะสุดเลยครับคือจำนวน750 บาท ซึ่งการเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะคุณสามารถเดินทางได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านบขส.ขสมก.นะครับเดินทางข้ามจังหวัดรถตู้รถทัวร์ รถ เรือโดยสารสาธารณะ รถไฟนะครับ รถไฟนี่ข้ามจังหวัดครับรถไฟฟ้าภายในกรุงเทพและปริมณฑล นะ BTS MRT ARL อะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถใช้บริการได้หมดดังนั้นเนี่ย เพียงแค่คุณเนี่ยพกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งคือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ของคุณใบเดียวเท่านั้นก็สามารถไปใช้ได้ครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เงิน750ตรงนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างมากเพราะว่าหลายๆท่านเหลือเงินตรงนี้กันเยอะครับถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้ตั้งแต่เนิ่นๆครับก่อนถึง30กันยาเนี่ยยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับให้คุณเตรียมตัว ที่จะใช้เงินตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามีเวลาอีกเยอะเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่า ให้คุณ รีบหาโอกาสทยอยค่อยๆใช้เพราะว่าการเดินทางมันเร่งไม่ได้ อย่างเช่นเดินทางข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยมันเร่งไม่ได้มันใช้เวลาแบบเดินทาง 2-3 ชั่วโมงบางทีไปจวนตัวครับใช้วันสุดท้ายที่30กันยายนเนี่ยมันไม่ทัน ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องคำนวณให้ดีครับเวลาคุณต้องเดินทางที่ไหนไปกลับเนี่ยก็ใช้ไปหรือทยอยใช้เดินทางโดยถ้าใครอยู่กรุงเทพและปริมณฑลสะดวกเลยครับใช้กับเดินทางรถไฟฟ้า BTS MRT อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ บางทีเดินทางไกลๆก็60กว่าบาทนะ62นะพอ62เนี่ย10ทีก็620ละนะครับเนี่ย ถ้าคุณใช้แต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะทัน นะครับ นะซึ่งบอกเลยว่าเงินตรงนี้มันเข้าตั้งแต่วันที่1กันยานะเหมือนกับเงินของก๊าซหุงต้มเนี่ยเข้า3เดือนก่อนหน้านะครับ2เดือนก่อนหน้านะ โอเคครับอันนี้คือข้อที่3ครับไม่งั้นตัดเงินที่เหลือไปหมดเลยครับ ข้อที่4ครับสำหรับบัตรประชาชนเนี่ยใครที่มีบัตรประชาชน อยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วหมดอายุหรือว่าบัตรประชาชนคุณหาย คุณต้องทำบัตรประชาชนใหม่เพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยเป็นตัวทำให้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ครับ คุณต้องเอาบัตรประชาชนใหม่ของคุณเนี่ยไปยืนยันตนด้วยเพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่ และจะได้ใช้เงินให้ทันนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะเป็นข้อที่ เป็นผลข้างเคียงของการที่คุณเนี่ยบัตรประชาชนหมดอายุหรือว่าหายตรงนี้คุณต้องทำการ ทำให้บัตรประชาชนคุณเนี่ยกลับมาเป็นบัตรประชาชนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยยืนยันตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะครับแล้วก็กำหนดรหัสพิน6หลักจำรหัส6พิน6หลักให้ได้ด้วยครับจะได้ใช้เงินให้ทันนี่คือข้อที่4นะครับ ข้อที่5ครับกดรหัสพิน6หลักเนี่ยหากกดไม่ถูกติดต่อกัน3ครั้งนะครับคุณจะถูกระงับการใช้งานทำให้คุณต้องเสียเวลาไปยืนยันตนใหม่ เพื่อกำหนดรหัสพิน6หลักใหม่เพื่อจะได้ใช้เงินให้ทันอีกนั้นเนี่ยกดรหัสพินทุกครั้งกดให้ดีๆครับอย่ากดเร็วเกินไปอย่ากดช้าเกินไปกดพอดีพอดี แล้วกด ถ้าคุณมั่นใจกดให้ถูกตั้งแต่ต้น ครั้งแรกเลยก็จะปลอดภัยนะครับจะได้ไม่โดนระงับการใช้งานไม่ต้องเสียเวลาไปตั้งพินใหม่ครับ นี่ข้อ5ข้อที่6ครับ ไม่พกบัตรประชาชนติดตัวไปทำให้ใช้เงินไม่ได้ส่งผลให้ใช้เงินไม่ทันครับข้อนี้ก็มีผลสำคัญเหมือนกันสำหรับคนที่จะต้องการจะไปใช้สิทธิ์นะครับเงินในข้อ1 2 3ที่เล่ามานะครับคุณจะต้องพกบัตรประชาชนติดตัวไปทุกครั้งเพราะว่าทุกครั้งที่จะสั่งจ่ายเงินเนี่ยเขาต้องให้คุณกดพินเพื่อยืนยัน การสั่งจ่ายเงินนะครับดังนั้นเนี่ย บัตรประชาชนรุ่นใหม่สำคัญมากต้องพกติดตัวไปทุกครั้งครับหากวันสมมุติว่าคุณมาฟังคลิปนี้แล้วมันเป็นวันที่30กันยาและคุณไม่พกบัตรประชาชนไปเนี่ยเงินที่คุณเหลือเท่าไหร่ก็พลาดหายไปเลยนะครับนั้นเนี่ยพกไว้ตลอด ทุกครั้งที่ต้องการใช้เงินใช้สิทธิ์ ตรงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ให้เอาบัตรประชาชนของคุณขึ้นมาเท่านี้เองครับอันนี้สำคัญมาก6ข้อนะหากคุณมี6ข้อตามคลิปนี้จะถูกตัดเงินแน่นอน 1,130 บาท เงิน 1,130 บาทก็เป็นตัวเลขที่นำมาจากเงินที่คุณได้ครับ300 บาทตั้งแต่วันที่1กันยาเงิน80 บาทต่อ3เดือนเป็นก๊าซหุงต้มนะครับ กรกฎาคมสิงหากันยาแล้วก็เงินเนี่ยค่าเดินทาง750 บาทที่ระบบขนส่งสาธารณะที่คุณสามารถเดินทางได้ โดยเมื่อนำเงิน3อย่างนี้มารวมกันนะครับเงินที่คุณจะโดนตัดทั้งหมดก็อย่างที่ผมได้บอกต้นคลิปเลย 1,130 บาท 300บวก80บวก750เป็น 1,130 บาท และเงินนี้มีการตัดจริงๆนะครับพอถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับสิ้นวันไปปุ๊บก็จะถูกตัดตามเวลาที่ผมได้บอกกับทุกท่านเอาไว้นั้นเนี่ยคุณมาเจอคลิปนี้ก่อนถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะครับวันนี้ก็ฝากกับทุกท่านเอาไว้ด้วยส่วนวันที่ 1 ตุลานะครับหลายๆท่าน ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าตัวคุณจะได้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่ออีกหรือเปล่าครับอันนี้เนี่ยผมมีทำคลิปอธิบายไว้อยู่สามารถดูได้ หลังวิดีโอนี้นะครับ